สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะแม่เบนจะทำคลิป <laughs> ทำคลิปไม่ได้คุณผู้ชมทำคลิปทีไรหมามันก็เห่าหอนทุกที <laughs> ขออภัยด้วย <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะสำหรับแม่เบนยังไม่ได้สรุปให้นะคุณผู้ชมก็จะเอาข้อมูลเยอะๆก่อนนะคะ <laughs> อาจจะเป็น พรุ่งนี้มั้งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงหลักสิบ เพราะว่าหลักร้อยลงไปหมดแล้วนะคะจะลงหลักสิบหลักสิบบนอีกนะสักสองสูตรเนาะวันนี้ก็จะมาเจอกันในหลักหน่วยบนนะชนสี่สูตรนะคุณผู้ชม อ่างวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสามนะคะ อ่าก่อนจะชมคลิปนะคะก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นหลักการอ่าหลักการหาค่าความน่าจะเป็นสำหรับใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะก็ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยเนาะคุณผู้ชมว่าแม่เบนขำอะไรรู้ไหม อ่าแม่เบนจะทำคลิปทีไร น้องหมา <laughs> ก็มาเห่าหอนทุกทีคุณผู้ชม นะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะ สำหรับสูตรแรกนะคุณผู้ชมสำหรับสูตรแรกเนาะ หลักหน่วยบนสูตรแรกนะคะก็ใช้นะก็ไม่ยากนะคะใช้หลักหน่วยล่างนะหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บวกต่อด้วยสี่กับหนึ่งนะคะ บวกต่อด้วยสี่บวกต่อด้วยหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอ่าสำหรับงวดนี้ก็หกบวกสองนะหกบวกสอง บวกหนึ่งคงที่นะบวกหนึ่งคงที่ด้วยนะคุณผู้ชม ใช้หลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะก็ได้หกบวกสองบวกหนึ่งหกบวกสองบวกหนึ่งนะคะ หกบวกสองได้แปดบวกหนึ่งได้เก้านะ เก้าบวกได้สี่คงที่ได้สิบสาม สิบสามใช้สามตัวเดียวนะคะสามบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสี่นะคะได้เก้าสามสี่นะคะ <coughs> ผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะสามนี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะหลักหน่วยบนนะก็ถูกนะคุณผู้ชม ถูกนะคะ ต่อมานะคะ สี่บวกเก้าบวกหนึ่งคงที่นะสี่บวกเก้าได้สิบสามบวกหนึ่งคงที่ได้สิบสี่นะสิบสี่ใช้สี่ตัวเดียวนะคะสี่บวกแปดสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าได้สี่แปดเก้านะคะ สี่แปดเก้านะคุณผู้ชมผลรางวัลงวดต่อมาออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะ แปดนี้นะก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคะก็ถูกนะคะ ถูกนะคะ ต่อมานะคะแปดบวกสองบวกหนึ่งคงที่แปดบวกสองได้สิบบวกหนึ่งคงที่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะหนึ่งบวกสี่คงที่ได้เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหกได้หนึ่งห้าหกนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าศูนย์สามสี่สี่หกนะ หกนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคะคุณผู้ชมนะก็ถูกนะคะ ถูกนะคะ สามงวดแล้วนะคุณผู้ชมต่อมานะคะ เจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะคะเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะได้เท่ากับสิบห้านะคะ สิบห้าใช้ห้าตัวเดียวห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียวได้ห้าเก้าศูนย์นะคะ ห้าเก้าศูนย์นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะ ห้านี้ก็มาออกมาถูกที่หลักหน่วยบนนะคุณผู้ชมเนี่ย มาสามตัวเลยนะ มาสามตัวเลยนะคุณผู้ชม นะคะศูนย์เก้าห้านะมาสามตัวเลยนะงวดนี้ ของแถมนะคะ ต่อมานะคะ สองบวกสี่บวกหนึ่ง สองบวกสี่บวกหนึ่ง สองบวกสี่ได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดนะใช้เจ็ดตัวเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองได้เจ็ดหนึ่งสอง ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาออกแปดแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด เจ็ดนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคุณผู้ชมนะ นะทุกก็ ถูกนะคะ สำหรับ งวดที่จะถึงนี้นะคะ อ่าใช้หลักหน่วยล่างนะบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่สี่บวกสี่บวกหนึ่ง สี่บวกสี่บวกหนึ่งเท่ากับเก้านะคะ เท่ากับเก้านะคุณผู้ชม อ่าเก้าบวกด้วยสี่เท่ากับ สิบสามนะคะ ใช้สามตัวเดียวนะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะได้เก้าสามสี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะคุณผู้ชมต่อมานะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคุณผู้ชมสูตรที่สอง สูตรที่สองใช้ หลักร้อยนะบวกด้วย หลักสิบบนคูณสองบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ ก็ได้เท่ากับนะคะ หลักร้อยคือสองหลักสิบบนคูณสอง สองสามเป็นหกนะคะ ตรงนี้ได้หกนะคะ หกนะคุณผู้ชมสองบวกหกเท่ากับแปดนะคะแปดบวกหกเท่ากับสิบสี่นะสิบสี่ใช้สี่ตัวเดียวนะ สี่บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับหก หกบวกสี่คงที่เท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียวนะคะสี่อ่าศูนย์บวกสามคงที่เท่ากับสามได้สี่ห้าหกศูนย์สามนะคุณผู้ชมสี่ห้าหกศูนย์สามผลรางวัลงวดต่อมา ออกแปดเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะคะ สามนี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยบนนะคะ ก็ถูกนะแล้วก็แถมด้วย มาครบสามตัวเลยนะคุณผู้ชมนะสังเกตให้สังเกตนะคะสูตรนี้นะคะต่อมานะคะ สี่นะสี่บวกด้วยสิบบนคูณสามบวกด้วยหลักหน่วยบนนะคะก็เอ่อ ศูนย์คูณสามได้เท่ากับศูนย์นะคุณผู้ชมสี่บวกศูนย์บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะบวกบวก เลขคงที่เหมือนกันหมดเลยนะคุณผู้ชมเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียวนะคะศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดได้แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์สี่เจ็ดนะคะ อ่าสำหรับงวดที่ผ่านงวดต่อมานะคะแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะคะ แปดก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคุณผู้ชมก็ถูกนะแถมหลักร้อยด้วยนะคะ ตัวแถมนะคุณผู้ชมต่อมานะคะเก้านะเก้าหลักร้อยนะคะบวกได้สามนะคือคือหลักสิบ หลักสิบคูณสามนะคะ สามสามเป็นเก้านะคุณผู้ชมตรงนี้ได้เก้านะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะ สิบแปดบวกแปดเท่ากับยี่สิบหกนะยี่สิบหกใช้หกตัวเดียวหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวนะคะ เอ่อสองบวกสามเท่ากับห้าได้หกเจ็ดแปดสองห้า หกเจ็ดแปดสองห้านะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าศูนย์สามสี่สี่หก หกนี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยบนนะคุณผู้ชมก็ถูกนะคะออกสี่สี่หกนี่นะคะ ต่อมานะคะ สี่นะบวกด้วยสี่คูณสาม สี่ สามได้เท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวนะคะสี่บวกสองนะคะได้เท่ากับหกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสามนะคะสิบสามใช้สามตัวเดียวนะคะสามบวกหนึ่งเท่ากับ อ่าสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวนะคะได้สามสี่ห้าเก้าสองนะคะ สามสี่ห้าเก้าสอง ผลรางวัลงวดต่อมาออก ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะคุณผู้ชม อ่าห้านี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยบนนะคะก็ถูกนะคะถูกนะคะ แถมหลัก หลักสิบด้วยนะคุณผู้ชมต่อมานะคะศูนย์นะคะศูนย์บวกด้วยเก้าคูณสอง เก้าสองได้สิบแปดนะคะ สิบแปดเนาะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดบวกสองเท่ากับสิบนะคะสิบนี้ใช้ศูนย์ตัวเดียวนะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับ สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าได้ศูนย์หนึ่งสองหกเก้านะศูนย์หนึ่งสองหกเก้านะคะ ผลรางวัลงวดต่อมานะคะคุณผู้ชม ออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดสองสี่ งวดนี้หลุดนะคะไปเข้าที่ หลักสิบนะคะ เข้าที่หลักสิบนะคุณผู้ชมเข้าที่หลักสิบงวดนี้ผิดนะผิดผิดแล้วก็ต้องมาเนาะคุณผู้ชมผิดแล้วก็ต้องมาเนาะ นี่นะคะไปเข้าที่หลักสิบนะคะ ต่อมานะคะห้า ห้าบวกหกคูณสองหกสองได้สิบสองใช้สองตัวเดียวนะห้าบวกสองได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียวได้หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์สำหรับสูตรนี้นะคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์นะเดี๋ยวแม่เบญจะสูตรให้นะ ต่อไปนะคะ ต่อไปสูตรที่ สูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามก็ง่ายๆนะคุณผู้ชมนะใช้หลักหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะคะ หน่วยบนบวกหน่วยล่างแล้วก็บวกต่อด้วยหนึ่งด้วยหนึ่งนะคุณผู้ชมนะก็เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามนะใช้สามตัวเดียวนะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าได้สาม สี่ ห้า ผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะสามนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคะคุณผู้ชมก็ถูกนะคะ ถูกนะคะต่อมานะคะแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกนะคะสิบหกใช้หกตัวเดียวหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดได้หกเจ็ดแปดนะคะผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าศูนย์สามสี่สี่หกนะคะ หกนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคุณผู้ชมก็ถูกนะคะนี่นะคะต่อมานะคะหกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะคะใช้สามตัวเดียวนะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าได้สาม สี่ ห้านะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะคะ ห้านี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะก็ถูกอีกนะคุณผู้ชมนะคะต่อมานะคะ ห้าบวกสองนะบวกเท่ากับเจ็ดนะเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะเจ็ดแปดเก้า ผลรางวัลงวดต่อมาออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะเจ็ดนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคะก็ถูกนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคุณผู้ชมนะเจ็ดบวกสี่นะเท่ากับสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะสองบวกหนึ่งเท่ากับสามได้หนึ่งสองสามนะสำหรับสูตรที่ สามนะคุณผู้ชม สามนะคะ ไม่เป็นขออภัยด้วยเนาะไม่เป็นไม่มี ขาตั้งกล้องนะใช้มือนะมือมือที่ถือก็คือมันเจ็บนะคุณผู้ชมมันก็จะสั่นสั่นสั่นนะ ต่อไปนะคะ เอ่อ ใช้นะไม่เป็นลืมนะคุณผู้ชมใช้หลักหลักหน่วยล่างนะคะคูณด้วยสองคงที่นะคะ ง่ายนะสูตรนี้ง่ายนะคุณผู้ชม เป็นขออภัยด้วยเนาะ ขาโต๊ะมันเลื่อนนะคุณผู้ชมขออภัยด้วย ขออภัยนะคะ ขออภัย ขออภัย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขออภัยนะคุณผู้ชม พอดีโต๊ะมันล้มเนาะ เอ่อ ใช้นะคะ สูตร สูตรนี้นะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้สูตรที่สี่เนาะ เอ่อ ใช้หลักหน่วยล่างนะคะ คูณด้วยสองคงที่นะ สำหรับงวดนี้ก็ใช้แปดนะ แปดคูณสองเท่ากับสิบหกเนาะ สิบหกนะ บวก อ่า ใช้หกตัวเดียวนะคะคุณผู้ชม หกบวกด้วยหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งนะคุณผู้ชม เอ่อ บวก อ่า ไม่เป็นลืม บวกหนึ่ง บวกได้สามมั้ง เจ็ด บวกสามนะคะ อืม ไม่เป็นลืมแล้ว ใช่ใช่บวกหนึ่งนะ อันนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชม บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งนะคะ ใช่ บวกหนึ่ง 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 บวกสาม หนึ่ง บวกหนึ่งนะคะ ก็ขออภัยนะคุณผู้ชม แปดนะ แปดบวกสองได้สิบหก สิบหกใช้หกตัวเดียวนะ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด ใช้หนึ่งตัวเดียวนะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม ได้หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะ ตัวนี้จะเยอะนะคุณผู้ชม ใช้สำหรับนำไปเทียบนะ นำไปเทียบชนกับสูตรอื่นเนาะ เพราะว่าตัวเลขจะเยอะนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก ห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ด นะ เลขเจ็ดก็มาเข้า ที่หลักหน่วยนะ ก็ถูกนะ ต่อมานะคะ หกบวกสองนะคุณผู้ชม หกบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบสอง สองนะคะ ใช้สองตัวเดียว สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า นะ คุณผู้ชม ผลรางวัลงวดต่อมาออก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม นะ สามก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะ ก็ถูกนะคะ ถูกนะ ต่อมานะคะ หลักหน่วยหน่วยล่างนะ สี่คูณสองได้เท่ากับแปด ใช้แปดตัวเดียวนะ แปดบวกหนึ่งนะ เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ ใช้ศูนย์ตัวเดียว ศูนย์บวกสามนะคะ เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ได้แปดเก้าศูนย์สามห้านะ แปดเก้า แปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะคุณผู้ชม ผลรางวัลงวดต่อมาออก แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะ แปดก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะก็ถูกนะคะคุณผู้ชม ต่อมานะคะ หน่วยล่างคูณสองได้สิบหก ใช้หกตัวเดียวนะหกบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะ หนึ่งบวกหนึ่งนะเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามได้หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก ห้าศูนย์สามสี่สี่หกนะคะ หกนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะคุณผู้ชม ก็ถูกนะคะ เลขจะเยอะนะคะแต่ว่าถูกนะใช้ใช้สำหรับเทียบชนนะคุณผู้ชมนะเทียบชนกับหลัก กับหลักอื่นนะกับสูตรอื่นนะต่อมานะเจ็ดบวก เจ็ดคูณสองคงที่นะได้สิบสี่นะ สิบสี่นะคุณผู้ชมสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้านะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียวนะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคุณผู้ชม ผลรางวัลงวดต่อมานะคะออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้า ห้านี้นะคะห้านี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะก็ถูกอีกนะก็ถูกนะคะต่อมานะคะสอง สองคูณสองนะหลักหน่วยล่างนะสองคูณสองเท่ากับสี่นะสี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้าได้ได้เลขเดิมนะคุณผู้ชมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียว ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะได้สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคุณผู้ชม นะคะ งวดนี้ สี่ห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง งวดนี้มาเลขเก้ากับเลข มาเลขห้ากับเลขหกนะหลักหน่วยไม่มานะมาหลัก หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ งวดนี้หลุด หลุดนะคุณผู้ชมงวดนี้หลุดนะงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ ต่อมานะคะหลุดแล้วก็ต้องมาสิเนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่าใช้หลักหน่วยล่างนะสี่คูณสองนะสี่คูณสองเท่ากับแปดนะแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบใช้ศูนย์ตัวเดียวนะศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้าได้แปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะคะสรุปนะคุณผู้ชม สรุปนะคะ ทั้งสี่สูตรเนาะไม่เป็นจะสรุปให้เลยนะ ขออภัยเนาะคุณผู้ชมสรุปนะคะหน่วยบนสี่สูตรสิบหกมิถุนายนนะคุณผู้ชม อ่าสูตรหนึ่งนะ สูตรหนึ่งนี่ก็คือ ตัวนี้นะได้ เก้าสามสี่นะเก้าสามสี่นี่นะคะเก้าสามสี่นะ นี่นะคะ สูตรหนึ่ง เก้าสามสี่ เก้าสามสี่นะคะ สูตรที่สองนะ สูตรที่สอง หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ สูตรที่สาม หนึ่งสองสามนะคะ หนึ่งสองสามนะคะ สูตรที่สี่ แปดเก้าศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะสี่สูตร ทีนี้ มาดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะมีมีเลขอะไรบ้างที่ ที่ชนกันหลายๆอ่าหลายๆตัวนะคุณผู้ชม คลิปมันจะยาวหน่อยเนาะแต่เพราะว่าสูตรมันเยอะนะคะ ก็มีเลขสามนะเด่น เด่นนะ สาม สามมีอยู่หนึ่งสองสามสี่สูตรนะคะ กับสี่สูตร รอง เลขเก้าเลขเก้า เลขเก้ามีกี่สูตร เลขเก้ามีหนึ่งมีสอง เก้านะแล้วก็ เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ก็มีนะคุณผู้ชม สี่นะเลขศูนย์ก็มีนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคุณผู้ชมว่าตัวไหนที่เจอเลขดับบ้างนะตัวไหนที่คิดว่าน่าจะไปน่าจะมานะคุณผู้ชม เลขสามเด่นที่สุดนะคะเลขสาม ชนกันทุกสูตรเลยนะเลขสามเด่นสุด เลขเลขเก้าชนสองสูตรเลขหนึ่งชนสองสูตรเลขสองชนสองสูตรเลขสี่ชนสองสูตรนะคะ เลขศูนย์ ชนสูตรเดียว ส่วน เลขเจ็ด ไม่มีนะมีมีสูตรเดียวนะคุณผู้ชมเลขเจ็ดเลขเจ็ดไม่น่าจะมานะคุณผู้ชมเลขเจ็ดน่าจะไปหลักอื่นมากกว่านะคะ เลขเจ็ดน่าจะไปเป็นหลักสิบหรือเปล่านะคุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะก็เด่นสุดนะเด่นสุดก็คือเลขสามชนกันสี่สูตรเลยนะคะ ส่วนรองนะคะตัวรองนะคุณผู้ชมก็คือ เลขเก้าสองสูตรเลขหนึ่งสองสูตรเลขสองสองสูตรเลขสี่สองสูตรเลขศูนย์สองสูตรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันเนาะคุณผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะคลิปมันยาวหน่อยนะคะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่ามันมีหลายสูตรนะคะก็ ฝากคำเตือนกันด้วยนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้นะเป็นหลักการ หาค่าความน่าจะเป็นสำหรับใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยรวยนะก็ได้ที่ชนเยอะที่สุดนะก็คือสามนะคุณผู้ชมนะ สามนะคะ ที่เห็นเห็นนะคะ ก็เก็บไปพิจารณาเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยนะฝันดีค่ะ